ในครั้งนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งเลยนะในกระบวนการพิจารณาคดี นั่นก็คือเรื่องของกำหนดเวลา เคยสงสัยกันไหมว่าถ้าเราพลาดกำหนดเวลาของศาลเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ในโลกของกฎหมายนะ การพลาดแค่ครั้งเดียว มันอาจจะหมายถึงการแพ้คดีไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน โอเคโรดแมปของเราวันนี้ก็จะมีอยู่ 4 เรื่องหลักๆนะ เรื่องแรกเลยคือความสำคัญของกำหนดเวลา ตามมาด้วยแนวทางการขยายเวลาตามมาตรา 23 แล้วเราจะไปเจาะลึกกันที่เรื่องของพฤติการพิเศษกับเหตุสุดวิสัย และปิดท้ายด้วยเรื่องผลของคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เอาละเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย รากฐานสำคัญของกฎหมายวิธีพิจารณา นั่นก็คือเรื่องของเวลา คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่ากำหนดเวลาในชั้นศาลเนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โหเข้มงวดมาก พลาดนี่คืออาจจะแพ้ได้เลย แต่ว่ากฎหมายก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น มันก็ยังมีทางออกอยู่ ซึ่งก็คือสิ่งที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 23 ที่พูดถึงการขยายหรือย่นระยะเวลาเอาไว้ ทีนี้เรามาลงลึกกันที่ตัวมาตรา 23 กันเลยดีกว่า มาตรานี้เนี่ยเขาวางทางเลือกไว้ให้เรา2ทางนะสำหรับการขอขยายเวลา ซึ่ง2ทางนี้บอกเลยว่ามันแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย เงื่อนไขข้อกำหนดไม่เหมือนกันเลย มาดูกันว่ามันต่างกันยังไง จุดที่แตกต่างกันแบบชัดเจนที่สุดเลยนะ คือภาระการพิสูจน์ ดูนี่นะ ถ้าเรายื่นคำร้องก่อนกำหนดจะสิ้นสุด เราอ้างแค่พฤติการพิเศษอย่างเดียวก็พอแล้ว แต่ถ้าเรายื่นหลังกำหนดเวลาผ่านไปแล้ว โอ้โห อันนี้หนักเลย พอนอกจากจะต้องอ้างพฤติการพิเศษแล้วนะ ยังต้องมีเหตุสุดวิสัยเข้ามาพ่วงด้วย ต้องมีทั้งสองอย่างขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันเลยสำคัญมากที่เราต้องเข้าใจว่าไอ้คำว่าพฤติการพิเศษกับเหตุสุดวิสัยเนี่ยในมุมของศาลมันหมายความว่ายังไงกันแน่ เดี๋ยวเราจะไปดูคำนิยาม แล้วก็ไปดูแนวคำพิพากษาฎีกาที่วางหลักเรื่องนี้ไว้กัน มาดูกันที่คำว่าเหตุสุดวิสัยก่อน ในทางวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยนะคำนี้มันมีความหมายที่กว้างกว่าในกฎหมายแพ่งทั่วไปเยอะเลย คือมันไม่ได้หมายถึงแค่ภัยธรรมชาติอะไรแบบนั้นนะ แต่มันหมายถึงเหตุการณ์อะไรก็ได้ อะไรก็ได้เลยที่มาขัดขวางทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปยื่นคำร้องขอขยายเวลาก่อนที่เส้นตายจะมาถึงได้ หลักการนี้มาจากฎีกาที่ 695/2509 ซึ่งเป็นฎีกาที่สำคัญมากในเรื่องนี้ ทีนี้มาดูเคสตัวอย่างที่น่าสนใจมากกัน เป็นคำพิพากษาฎีกาที่ 1288/2532 ที่สำคัญคือเป็นวงเล็บประชุมใหญ่ด้วยนะ ฎีกานี้จะทำให้เราเห็นภาพเลยว่า หลักการที่เราคุยกันมาเนี่ยมันสามารถชุบชีวิตคดีที่ศาลสั่งจำหน่ายไปแล้ว ให้กลับขึ้นมาพิจารณาใหม่ได้ยังไง เรื่องของเรื่องก็คือโจทก์เนี่ยเขาต้องไปจ่ายค่าธรรมเนียมศาลตามกำหนด แต่วันนั้นฝนตกหนักมาก รถติดสุดๆ คือเขาก็พยายามแล้วนะถึงขั้นโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ศาลไว้ก่อนด้วย แต่สุดท้ายก็ไปถึงศาลตอน5 โมงเย็น ซึ่งศาลปิดไปแล้ว ผลก็คือศาลชั้นต้นมองว่าโจทก์ทิ้งฟ้อง เลยมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารบบไปเลย พอวันรุ่งขึ้นโจทก์ก็รีบไปยื่นคำร้องชี้แจงเหตุผลทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วศาลฎีกาโดยที่ประชุมใหญ่ท่านวินิจฉัยว่ายังไงรู้ไหมท่านบอกว่าการที่โจทยื่นคำร้องเข้ามาแบบนี้เนี่ยมันถือเป็นการแสดงเหตุอันสมควรแล้ว ดังนั้นศาลชั้นต้นมีอำนาจที่จะไต่สวนคำร้องนี้ได้ แล้วถ้าไต่สวนแล้วพบว่ามันมีทั้งพฤติการพิเศษและเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นจริงศาลชั้นต้นก็สามารถเพิกถอนคำสั่งจำหน่ายคดีเดิม แล้วก็ขยายเวลาให้โจทก์ได้ นี่แหละคือจุดที่พลิกเกมเลย โอเค นั่นเป็นเคสในอดีต ทีนี้เราลองขยับมาดูเคสที่ใหม่ขึ้นมาหน่อย ฎีกาที่ 884/2564 เคสนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะความล่าช้ามันไม่ได้เกิดจากฝนตกฟ้าร้อง แต่เกิดจากกระบวนการของศาลเองเลย แล้วมันก็กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้การขอขยายเวลาหลังเส้นตายประสบความสำเร็จ ข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็คือ มีคู่ความฝ่ายหนึ่งเขาจะยื่นอุทธรณ์แต่ปัญหาคือเขาคัดลอกคำพิพากษาไม่ได้ทำไมล่ะ เพราะว่าสำนวนคดีเนี่ยมันกำลังถูกส่งเวียนไปให้ผู้พิพากษาที่ท่านย้ายไปศาลอื่นแล้ว เพื่อลงนาม ทีนี้เวลาอุทธรณ์มันก็เดินไปเรื่อยๆ จนหมดกำหนด เขาก็เลยต้องมายื่นคำร้องขอขยายเวลา หลังจากที่มันเลยกำหนดไปแล้ว ซึ่งประเด็นคือขนาดวันที่มายื่นคำร้องช้าไปแล้วเนี่ยนะคำพิพากษาก็ยังคัดไม่ได้อยู่ดี แล้วศาลฎีกาวินิจฉัยว่ายังไง ท่านบอกว่าไอการที่คำพิพากษามันคัดถ่ายไม่ได้ มันเป็นปัจจัยภายนอกที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของโจทก์ ดังนั้นพฤติกรรมแบบนี้แหละ ที่ถือเป็นเหตุสุดวิสัย แล้วในขณะเดียวกัน มันก็เป็นพฤติการพิเศษด้วย คือเหตุการณ์เดียวเข้าเงื่อนไขทั้งสองอย่างเลย ทีนี้มาถึงฎีกาที่ต้องบอกว่าเป็น the must เลย เป็นฎีกาที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ คือคำพิพากษาฎีกาที่ 4340 ถึง 4341/2545 และเป็นวงเล็บประชุมใหญ่ด้วย ฎีกานี้แหละที่วางหลักเกณฑ์แบบคอนกรีตเสริมเหล็กเลยเกี่ยวกับการยื่นคำร้องหลังเส้นตาย หลักที่ว่าก็คือศาลฎีกาท่านวางหลักไว้แบบชัดเจนเด็ดขาดไม่มีข้อยกเว้นเลยว่า ถ้าคุณจะยื่นคำร้องขอขยายเวลา หลังจากที่กำหนดเวลามันสิ้นสุดไปแล้ว ในคำร้องของคุณ ต้องย้ำว่าต้องอ้างเหตุผลทั้งสองอย่าง คือต้องอ้างทั้งพฤติการพิเศษ และเหตุสุดวิสัย จะมาเลือกอ้างอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เด็ดขาดคำว่าและในที่นี้คือข้อบังคับไม่ใช่ทางเลือก แล้วคำถามต่อมาก็คือ ถ้าเกิดว่าศาลล่างท่านสั่งพลาดล่ะ คืออนุญาตให้ขยายเวลาทั้งที่คำร้องมันบกพร่องจะเกิดอะไรขึ้น แล้วไอ้กฎที่มันเข้มงวดขนาดนี้ มันมีข้อยกเว้นบ้างไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ผลกระทบของมันร้ายแรงมากนะ ดูตามแนวฎีกาที่ 638/2562 มันเป็นเหมือนโดมิโนเลย ขั้นแรกคู่ความยื่นคำร้องมาแบบบกพร่อง เช่น อ้างแค่พฤติการพิเศษ ไม่ได้อ้างเหตุสุดวิสัย ขั้นที่ 2ศาลล่างดันไปอนุญาตคำสั่งนั้นก็กลายเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทันที
ขั้นที่ 3 คู่ความก็ไปยื่นอุทธรณ์โดยอาศัยคำสั่งที่ไม่ชอบนั้น ขั้นสุดท้าย พอเรื่องขึ้นไปถึงศาลฎีกา ศาลฎีกาเห็นข้อผิดพลาดนี้ ท่านก็จะยกอุทธรณ์นั้นทิ้งไปเลย เพราะมันมาจากการกระทำที่ไม่ชอบมาตั้งแต่ต้น และที่สำคัญคือ เรื่องนี้เป็นปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ศาลฎีกาท่านหยิบขึ้นมาวินิจฉัยเองได้เลย ไม่ต้องมีใครร้อง
แต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่บ้างนะ เป็นกรณีที่หายากมาก ๆ ที่ศาลอาจจะใช้อำนาจทั่วไปเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม โดยไม่ได้อิงกับมาตรา 23 แบบเป๊ะ ๆ เช่น มีฎีกาที่ทนายเพิ่งได้รับแต่งตั้ง แล้วมีคดีอื่นติดพัน หรือคู่ความขอขยายเพื่อความเป็นธรรม แต่ต้องย้ำนะว่า พวกนี้มันคือข้อยกเว้น ไม่ใช่หลักปฏิบัติทั่วไปที่เราจะเอาไปอ้างได้ง่าย ๆ
ฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องนี้เลยนะ คีย์เวิร์ดที่สำคัญที่สุดที่ต้องจำก็คือ ถ้าจะขอขยายระยะเวลาหลังเส้นตายคำร้องต้องมีครบทั้งสององค์ประกอบ นั่นคือ พฤติการณ์พิเศษ และเหตุสุดวิสัย นี่คือหลักที่เด็ดขาดไม่มีต่อรอง
พอเรารู้แล้วว่ากฎมันเข้มงวดขนาดนี้ มันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะว่า ในการบริหารจัดการคดี เราควรจะวางแผนเชิงรุก คือเตรียมการทุกอย่างล่วงหน้าให้ดีที่สุด หรือจะรอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ อันไหนมันจะดีกว่ากันในระยะยาว สำหรับใครที่อยากจะศึกษาประเด็นกฎหมายในเชิงลึกแบบนี้เพิ่มเติม ก็ขอเชิญชวนให้ติดตามกันได้ที่ช่องฏีกาเก็ง และช่องมีการจัดเรียงเนื้อหาตามรายวิชาไว้ให้ ง่ายต่อการกลับมาทบทวนมากๆ และถ้าหากสนใจสรุปคำบรรยายฉบับเต็ม ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ช่องโดยตรงเลย